สวัสดีค่ะ วันนี้ก็คุยกันในเรื่องของความรักอีกแล้วนะคะ เพราะว่าช่องนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักตลอดนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ขอขอบคุณ เว็บไซต์ของสนุกนะคะ ซึ่งแม่หมอได้ค้นคว้ามาจากเว็บไซต์ของ สนุก ดอท คอม นะคะ ในเรื่องของ ห้า วิธีแก้กรรมชีวิตรักติดกับรักๆเลิกๆกับคนรักเดิมๆนะคะ เราจะมีวิธีการอย่างไรในการที่จะ แก้ได้นะคะ ในเรื่องของการ รักแล้วก็เลิก เลิกแล้วก็รัก รักแล้วก็เลิก เลิกแล้วก็รักกลับมา เดี๋ยวกลับมารักกันใหม่ เดี๋ยวก็เลิกกันไป เดี๋ยวก็กลับมารักกันใหม่ ใครที่กำลังจมอยู่ในความรักที่ toxic แบบติดขัด เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย รักๆเลิกๆ หรือทุกข์ใจอยู่ตลอดก็ไปไหนไม่พ้นสักที วันนี้เรามีวิธีแก้กรรมชีวิตรักที่ติดขัดให้ราบรื่นขึ้น อโหสิกรรมให้กัน แล้วมุ่งหน้าเจอคนรักที่ใช่สักทีนะคะ วิธีการก็คือหนึ่ง ปรับฮวงจุ้ยห้องนอน ห้องนอนถือเป็นห้องที่คู่รักได้ใช้เวลาด้วยกันเยอะที่สุด และเหมาะแก่การปรับเปลี่ยนเพื่อการแก้กรรมความรักโดยการ โดยหากต้องการความรักราบรื่นกับคนเดิม ก็ให้ปรับห้องนอนนะคะ ให้สังเกตทิศทางของเตียงนอน ทิศทางที่ดีในการจัดวางเตียงนอนนั้นนะคะ ก็ต้อง ให้ ไปทางทิศตะวันออกและทางทิศใต้นะคะ ส่วนสีของผ้าปูที่นอนที่ดีก็คือสีเขียวอ่อน สีชมพูอ่อน หรือสีฟ้าอ่อน ควรหลีกเลี่ยงสีดำล้วนหรือขาวล้วน ภาพในห้องนอนไม่ควรเป็นภาพที่เกี่ยวกับน้ำ เพราะถือเป็นความหมายที่เป็นไม่เป็นมงคลนะคะ สอง ถอนคำสาบาน คำสาปแช่ง เราไม่รู้เลยว่าในอดีตชาตินั้นเราเคยสาปแช่งใครไว้ โดนสาปแช่งหรือสาบานร่วมกับคนรักในอดีตหรือไม่ เราจึงควรที่จะถอนคำสาบานหรือสาปแช่งนี้ เพื่อให้กรรมความรักของเรากลับมาราบรื่นมีความสุขอยู่กับปัจจุบัน โดยทำได้ดังนี้นะคะ นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาหรือเคารพนับถือวางบนโต๊ะที่เตรียมไว้ และจุดธูปสามสิบหกดอก โดยจุดกลางแจ้งหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประนมมือตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าบอกชื่อและก็นามสกุล เกิดวันที่ก็บอกวันเดือนปีเกิดไปนะคะ วันนี้ข้าพเจ้าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดรับฟังข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอถอนคำสาบาน ขอถอนคำสาปแช่ง ในสิ่งที่ข้าพเจ้าเคยทำ สิ่งที่จำได้และจำไม่ได้ ข้าพเจ้าเคยทำไม่ดีกับคนรัก หรือกับใครก็ตามแต่ ขอให้อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า และขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมา ขอให้คนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ได้รับผลบุญกุศลนี้ด้วยเทอญและขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าพบเจอแต่สิ่งที่ดีต่อไป หากมีปัญหาเรื่องความรัก ก็ขอให้ความรักของข้าพเจ้าราบรื่น เจอคนที่ดีและเจอคนที่รักข้าพเจ้าอย่างจริงๆ ไม่มีอุปสรรค เชื่อกันว่าหากทำตามนี้แล้วจะช่วยให้เราหลุดพ้นจากวิบากกรรมของความรักที่ไม่ดีและพบกับความรักที่มีความสุขในที่สุดนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ปรับเปลี่ยนเลขรอบตัว เลขที่ส่งเสริมเรื่องความรักนั้นคือเลขหก ที่ประกอบไปด้วยเลข ต่างๆ แต่ละเลขก็จะช่วยส่งเสริมต่างกันไป แต่เลขที่เหมาะสมกับคนมีคู่และต้องการให้คู่มั่นคงราบรื่นแฮปปี้คือเลขหนึ่งหกหรือหกหนึ่ง เสริมเสน่ห์ให้กับความรักต่างวัย ใครรักเด็กให้จัดไปคู่ห้าหกหกห้า ช่วยเสริมความมั่นคงทางใจให้คู่รัก พร้อมมุมานะฟันฝ่าไปด้วยกัน และเลขคู่หกเก้าเก้าหกที่ช่วยเสริมความกลมกล่อมของความรัก ถ้อยทีถ้อยอาศัยให้อภัยกัน โดยให้หาเลขเหล่านี้มาอยู่รอบตัวเช่น ต่อท้ายไลน์ รหัสโทรศัพท์ หรือเบอร์มือถือ สี่ ตักบาตรเป็นประจำ หากใครที่ช้ำใจจนไม่อยากจะอยู่กับคู่คนเดิมพังพังแล้ว แนะนำให้หมั่นทำบุญตักบาตรกับพระสงฆ์เป็นประจำ เช่น ทุกวันพระหรือทุกวันเกิด เกิดวันจันทร์ให้ตักบาตรวันจันทร์ เพราะเชื่อกันว่าการตักบาตรกับพระสงฆ์นั้นจะช่วยให้สิ่งไม่ดีต่างๆในชีวิตค่อยๆหายไป และสิ่งใหม่ๆและสิ่งที่ดีก็จะเข้ามาหา โดยทุกครั้งที่ตักบาตรเสร็จแล้ว ให้กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกครั้ง คู่ของเราอาจเป็นคู่เวรคู่กรรมก็ได้ ห้า ปฏิบัติธรรม หรือถือศีลแปด การปฏิบัติธรรมภาวนา หรือถือศีลแปดนั้น เป็นการประจำ ถือว่าเป็นการสะสมบุญชั้นดี และนอกจากได้บุญแล้วยังเป็นการฝึกจิตใจเราให้สงบร่มเย็นอีกด้วย โดยสิ่งที่สำคัญในการฝึกอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลและขอพรหลังจากการอุทิศบุญกุศลแล้ว ให้ทำการขอพรในสิ่งที่ต้องการ หากอยากให้รักกลับคืนมาหวานชื่น ก็ขอพรให้รักนั้นกลับมารักเหมือนเดิม ให้เป็นรักที่ดีและมั่นคง หรืออยากจะหลุดพ้นจากความรักที่ toxic ก็ให้หอกขอพรให้หลุดจากวงเวียน วงวน วังวนความรักนี้อย่างมีความสุขด้วยเถิดนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องราวของอ่าการที่ติดกับในเรื่องของรักๆเลิกๆกับคนรักเดิม ส่วนเรื่องของการแก้กรรมในเรื่องของความรักซ้อน กระจัดมือที่สามออกจากชีวิตก็มีหกข้อด้วยกันนะคะ ในช่วงที่หลายคนอาจจะได้ยินข่าวความรักจากคนดังที่ต้องเลิกรากันไปหลายคู่จนเป็นที่กังวลกับความรักของตัวเองหรือใครที่กำลังเผชิญกับปัญหาความรักรักซ้อนมีมือที่สามไม่ต้องกังวลไปนะคะวันนี้เรามีหกวิธี กรรมแค่รักซ้อน กระจัดมือที่สามออกจากชีวิตมาฝากให้ทุกคนได้ไปทำตามนะคะเพื่อชีวิตรักที่ราบรื่นกันข้อที่หนึ่งก็คือขอขมาถอนคำสาบานที่วัดสุทัศน์หากใครที่มีกรรมรักติดขัดมีรักซ้อนหรือรักไม่สมหวังอาจเป็นเพราะกรรมเก่าหรือคำสาบานกับคนรักในอดีตที่เราอาจไม่รู้หรือไม่ตั้งตั้งใจทำขอให้ไปขอขมาและถอนคำสาปกับพระ กลักฟินนะคะพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะรัตนโกสินทร์ที่วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหารเพราะเชื่อว่าท่านจะช่วยกระจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีและส่งเสริมชะตาชีวิตให้พลิกกลับมาดีได้ใครที่ไม่เคยขอขมาและกลัวทำไม่เป็นไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพราะที่วัดมีบทสวดเตรียมไว้ให้แล้ว ส่วน ข้อที่สองก็พากันไปทำบุญที่วัดพระนอนบางพลีใหญ่ หากคุณและคนรักยังอยู่ด้วยกันแต่มีความรู้สึกรู้สึกว่ารักไม่ราบรื่นหรือรู้สึกว่าเหมือนจะมีปัญหาเรื่องรักซ้อนอยู่ให้หาโอกาสชวนกันไปทำบุญที่วัดพระนอนบางพลีใหญ่โดยให้ขอพรความรักในเรื่องต่างๆที่ต้องการกับท่านเช่นขอให้ความรักดีไม่มีอุปสรรคหรือขอให้มือที่สามกระจัดออกไปจากชีวิตโดยมีทริคการทำบุญคือการปิดทองที่หัวใจพร้อมอธิษฐานถึงพรที่ต้องการ ส่วนข้อที่สามนั้นบูชาพระแม่กาลีใครที่เป็นสายพราหมณ์อินดูอาจเคยได้ยินกิตติมศักดิ์ของพระแม่กาลีร่างเดิมของพระแม่อุมาเทวีว่าท่านสามารถปัดเป่าเรื่อง ชั่วร้ายปราบมารในชีวิตได้อย่างราบคาบรวมไปถึงคนที่ต้องการขอพรเรื่องการกำจัดมือที่สามหรือปัญหารักซ้อนก็สามารถทำได้เช่นกันโดยให้สวดคาถาบูชาแม่กาลีเป็นจำนวนหนึ่งร้อยแปดจบก่อนนอน นึกถึงระหว่างสวดนะคะนึกถึงหน้าคนรักระหว่างสวดด้วย คาถาบูชาของแม่ พระแม่กาลีนั้นก็คือ โอมเอนกาลีกับปาลีโนโคเดรานา ตินีวิชวาเจนโมหัต ซา ริปาวาโมหัตโมหัตตะทะทะหะสาหา ถ้าแม่หมอพูดอะไรไปเป็นการไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรพูดไม่ ภาษาไม่ถูกต้องก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วน ข้อที่สี่นั้นก็ คือการตักบาตรด้วยพระสะดุ้งมาร การตักบาตรถือเป็นการทำบุญที่ได้อานิสงส์ดีและแรง ได้บุญโดยตรงไม่ซึ่งใครที่ต้องการทำบุญและมีอานิสงส์ในการกำจัดมือที่สามในความสัมพันธ์ หรือแก้ปัญหาเรื่องรักซ้อนให้ตักบาตรด้วยพระสะดุ้งมาร เป็นการขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรอีกทางหนึ่ง โดยให้เตรียมพระสะดุ้งมารไว้หนึ่งองค์ขนาดใดก็ได้จุดธูปสามดอกพร้อมตั้งนะโมสามจบและขอขมากรรมต่อหน้าพระพุทธรูป จากนั้นกล่าวขอแผ่เมตตาบุญบารมีให้ภรรยาสามีแฟนคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ บอกชื่อนามสกุลไป แล้วก็เจ้ากรรมนายเวร ศัตรูหมู่มารทุกภพทุกชาติที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ หรือชื่อคนก็ได้ หรือใครก็ได้ ขอให้ได้รับและอโหสิกรรมและขาดจากกันทำลายความสัมพันธ์และความรักของข้าพเจ้าหลังจากนั้นให้นำพระสะดุ้งมารไปใส่บาตรเพื่อเป็นการอโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวร ส่วนข้อที่ห้าในวิธีการแก้รักซ้อนหรือมือที่สามนั้นนะคะ ก็คือการบริจาคหรือการทำบุญด้วยของคู่นะคะ เวลาที่เราจะทำบุญใส่บาตรหรือที่จะไปบริจาคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่ ก็สามารถทำบุญเสริมความรักได้นะคะด้วยการถวายของคู่ได้เช่นกัน เพราะเชื่อกันว่าการถวายของคู่จะช่วยให้ความรักของเราราบรื่น อยู่คู่กันไปตลอดเหมือนของที่ถวายเช่น เทียนคู่ หมอนคู่ แจกันคู่ เป็นต้น โดยจะต้องอธิษฐานจิตทุกครั้งที่ได้ทำบุญ โดยขอให้มือที่สามไปดีและตัดขาดไม่มาวุ่นวายกับเรา รวมถึงให้ช่วยบรรเทาความทุกข์จากมือที่สาม ส่วนข้อสุดท้ายนะคะก็คือห่มผ้าพระประธานที่วัดอินทรวิหาร การได้ทำบุญกับคนรักถือเป็นการเติมบุญให้เราและแฟน ได้อยู่เป็นคู่บุญกันต่อไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะหากได้ทำบุญห่มผ้าพระประธานด้วยกัน ที่นี้ก็หมายถึงองค์หลวงพ่อโตซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์และเก่าแก่ เชื่อกันว่าเป็นการเติมบุญใหญ่ช่วยให้ความรักราบรื่น รวมถึงกำจัดอุปสรรคและสิ่งไม่ดีต่างๆออกไปจากชีวิตอย่างง่ายดาย ทริคการทำบุญคือระหว่างห่มผ้าให้นึกถึงแต่เรื่องดีๆและปล่อยจิตใจให้สงบ แล้วมารมือที่สามก็จะพ่ายแพ้บุญไปเองนั่นแหละค่ะ นั่นก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักและวิธีการแก้กรรมในเรื่องของ รักๆเลิกๆ แล้วก็ในเรื่องของมือที่สามหรือรักซ้อนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอก็จบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ